ไปดูนะครับ ไอสิ่งที่เราพบเห็นเนี่ยนะครับ มันน่าจะมีความใกล้เคียงแล้วนะครับนี่นะครับ เวลาน้ำซัดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอื่นหน่อยครับ
ครับถ้ามา
ใช่ครับ
มันน่าจะนานแล้วใช่ไหมอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ คิดว่านานแล้วครับ
ครับ น่าจะนานแล้วนะอ่ะ
ดูจากสภาพ
เราไปพิสูจน์ตรงอื่นต่อดีกว่าไหมครับนะครับเรานะครับเจ้าหน้าที่ของ
อ่าครับผม
ขวดอย่างนี้ตามแนวยาวเลยจะเป็นแบบ
กรมอุทยานนะครับ ได้เข้ามาดูนะครับว่า
ตามแนวยาวเลย
แล้วก็ไปเก็บตัวอย่าง
เราของเจ๊ดูถ่ายเลย
นะครับ มาตรวจพิสูจน์ดูนะฮะ
ได้ที่มันมีรอยวิว
น่าน่าน่าจะมีส่วนนะครับ เพราะว่ามันนะครับลอยเข้ามาถึงนะครับ
มันไม่ได้สั้น
จะมีภาพเหนียวเหนียวๆบ้างนะครับ
ไอ้ยี่ให้กูเอากลับกล้องก่อนสิ
เอาละนะครับเราอยู่เนี่ยเนี่ยเป็นทางยาวเลยนะ
ไม่ต้นแล้วกันเนาะ
อันนี้อันนี้อันนี้คืออะไรครับอย่างนี้มันคือลักษณะแบบ
ครับ เดี๋ยวขอไปทดสอบดู
ครับ
ครับผม
ก็ลองเก็บดูแล้วกันนะครับนะครับ ลองเก็บเลยครับได้ครับได้ครับอยากได้ภาพ
ตัวอย่างดูครับ
เราต้องหาตัดปากขวดกองไว้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรออีกจังหวะหนึ่ง
ครับช่วยกันครับช่วยกันนะครับ เราก็มาพิสูจน์ให้ชาวบ้านเห็นนะว่า มันมันเป็นยังไงครับนะครับ
โอเค
ตอนนี้ต้องเอาใจช่วยนะครับ เราไม่อยากให้ท่านมันขึ้นที่นี่อย่างแน่นอนครับ เพราะว่ามันเกิดผลกระทบนะครับ หลายหลายอย่างนะครับ เราเดินผ่านมาระยะประมาณสักร้อยเมตรเนี่ยเราเราเราเจออย่างนี้ตลอดเลยนะครับเนี่ยครับ เอาอะไรมาตัดนะ
มันเก่า แต่นี้มันน่าจะเป็นคราบ
ครับ อืม ครับ ก็นะครับ ลอยแล้วลอยอยู่แล้ว ก็จะลอยนะครับ
อืม
ลอยอยู่นะครับ
คือ
ทดสอบดูครับผม
ถ้าเป็นถ้าเป็นน้ำมัน
ถ้าไม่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 เกิดน้ำมันก็ไม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องชมสถานอยู่ เราจะดูว่า
นี่
คือที่ที่ใช้แล้วแล้วก็ใช้งาน เขม่าเนาะ
เป็นเขม่านะ
ใช่ เป็นข้าวเหมาครับ ไม่ใช่น้ำมันครับ
มันมัน มันย่อยสลายขนาดนั้นเลยเหรอครับ เนี่ยแต่ว่าแต่มันมันมันก็มาตามน้ำตลอดทางนะ
อ๋อ อ๋อ มันมันเป็นมันเป็นข้าวเหมา
นะครับ
ไอ้ที่มันมีไอ้ที่ติดขวดด้วยนะพี่ขวดพลาสติกอ่ะมันไม่ใช่เขม่าเลย
ครับ
ตรงนี้มันคือขวดคือมันน้ำมัน
ไม่รู้ว่าเป็นขวดน้ำมันเครื่องหรือเปล่า
เราไม่รู้ใช่
ใช่.